สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างกลุ่ม Facebook ให้เป็นกลุ่มเรียนรู้ทางโซเชียลนะครับ หรือที่เรียกว่า Social Learning Unit Social Learning Unit นะครับ หรือกลุ่มการเรียนรู้ทางโซเชียลคืออะไรนะครับตอนนี้ Facebook ก็ได้เพิ่มฟีเจอร์นี้มาใน Facebook Group นะครับ ก็ ถ้าเป็นการตั้งค่าในภาษาไทยนะครับ ก็ให้ไปที่กลุ่มของ Facebook แล้วก็ ไปที่คำว่าเพิ่มเติมแก้ไขการตั้งค่ากลุ่มนะครับหลังจากนั้นก็จะมี ประเภทกลุ่มให้เลือกนะครับ เราก็มาเลือกที่ การเรียนรู้ทางสังคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาตั้งค่านะครับ เป็น ส่วน หน่วยการเรียนรู้ทางโซเชียลนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการปรากฏ แท็บนะครับ อยู่ด้านข้างซ้ายนะครับ ก็จะขึ้นว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยนะครับ เราก็สามารถ สร้างหน่วยการเรียนรู้ทางโซเชียลได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราได้ เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เรามาลอง ทำกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่กลุ่มของ Facebook นะครับ เราก็มา ดูที่ การ แก้ไขการตั้งค่ากลุ่มนะครับ การตั้งค่ากลุ่ม หลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่าประเภทของกลุ่ม โดยปกติแล้วนะครับ กลุ่มก็จะเป็น ประเภททั่วไปนะครับ Facebook ได้ออกฟีเจอร์นี้มานะครับ ก็จะ ทำให้ เราสามารถจัดการเรียนรู้ทางโซเชียลให้กับ กลุ่มที่เป็นผู้เรียนหรือว่านักเรียนหรือว่ากลุ่มที่สนใจในเรื่องนั้นๆนะครับ ปกติก็จะเป็นทั่วไปนะครับ เราก็มาคลิกที่คำว่าการเรียนรู้ทางโซเชียลนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าบันทึกนะครับ เมื่อคลิกคำว่าบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ เพิ่ม หน่วยการเรียนรู้ทางโซเชียลได้นะครับ ก็จะมาปรากฏที่แถบด้านซ้ายมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะปรากฏ เมนูที่ชื่อว่า สร้างหน่วยการเรียนรู้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราสามารถสร้างอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะสามารถสร้างตารางเรียนหรือหลักสูตร สามารถ โพสต์ตามลำดับที่เราต้องการได้นะครับ สามารถติดตามความสมบูรณ์ของโพสต์ได้ ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองใช้งานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าสร้างหน่วยการเรียนรู้แล้วนะครับ ก็ให้ใส่ ชื่อหน่วยและก็คำอธิบายนะครับอันนี้สมมติว่าเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ เราก็ใส่คำอธิบายว่า หน่วยที่1นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าทำให้หน่วยการเรียนรู้นี้เป็นทางเลือกหลังจากนั้นเราก็คลิกที่คำว่าสร้างหน่วยการเรียนรู้ครับ เมื่อเราคลิกสร้างหน่วยการเรียนรู้แล้วนะครับ ก็จะปรากฏ หน่วยที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถ เพิ่มโพสต์ แล้วก็ใส่ไฟล์เข้าไปนะครับ แล้วก็สร้างคำถามแล้วก็เพิ่มเป็นสร้างกิจกรรมได้นะครับเราสามารถตั้งหัวข้อ แล้วก็ใส่รูปภาพเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ ผู้ที่สนใจก็สามารถลองทำได้นะครับ